มาเบิ่งบรรยากาศทางนี้พี่น้องบัดนี้ มาเบิ่งบรรยากาศทางพี่พี่น้องบัดนี้ครับ ก็มีการ เริ่มถอนตัวแน่แล้วล่ะนะครับเซียนสะดุ้งก็เริ่มถอนตัวแล้ว นะครับ โอ้ พี่น้องเอ้ยปาด ตกปลาไหมพี่น้อง ปลาโทปลาโท ปลาปลายี่สกไหมพี่น้องว่ามัน เกือบสิบโลพุ่นติพี่น้องปาด นี่ครับ นะครับ ตัวเดียวคุ้มเลยพี่น้องโอ้ไงเลยครับตอนนี้ว่าท่านเห็นว่า เสี้ยนสะดุ้ง ทางใดเพิ่นใดนะครับ แต่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ นะครับ น่าจะประมาณเกือบเกือบสิบโลเลย
ปลาตัวเดียวหันละ
เออได้ตัวเดียวป่ะครับ
ปลาตะเพียนตัวหนึงกับปลานี่
โอ้ปลายี่สกนี่สิครับ ถ้าเป็นซื้อขายกันโลละเท่าไหร่ละแม่เนี่ย ผมขอเบิ้งได้ป่ะแม่ ผมขอเบิ้งได้ป่ะครับ ไม่ยกโซ่ให้ผมได้ป่ะ
โอ้
เอา
อันนี้ก็ฝาดเชือกก็
ครับแม่มาจากทางไหนครับเนี่ย
อำเภอเพ็ญ
อำเภอเพ็ญโอ้เซียนจากอำเภอเพ็ญ รอบ
สิได้อันฮอดค่านั่นย้อนบ่
รอบที่แล้ว เซียนมาจากอำเภอเพ็ญเพิ่นก็ได้ปลา เอ่อที่ยังก็ปลาบึกตัวบักใหญ่เลยครับ
เอออัน
กับปลาตอง
กับพ่อใหญ่นี่ล่ะลงน้องพุ่นบ่
เต้ ร้องอันวันท่าแลนไหม
โอ้บ้านทะเล
ครับ
บ่บ่บ้านทะเลอันบ่ไป
บ่ได้ไปเต้
แต่ไปอยู่แต่ว่าเราบ่ได้อันปลานั่น แต่ปลาตองใหญ่สองโต
ปลาตองใหญ่
อืมบ้านทะเลนะแต่ว่าน้องน้องเทิงน้องอันบอกไปทางนี้บ้านนี่แหละแต่คนก้อนเห็นว่าลงอยู่
อืม อืม ครับ
ได้ปลาดุกใหญ่ตัวนึง
อืม อันนี้ถึกสะดุ้งติครับเนี่ยสะดุ้งง่ายเต
เออสะดุ้งลงเนี่ยละกระเดียง
โอ้กระเดือง โอ้มันก็ตัวใหญ่โอ้เราถึกดูกระมูตัวเป็นเนี่ยโอ้
อืมตัวใหญ่อยู่มันอันสิได้ฮอดค่าลงบ่
เอาขาลงไหลไปไหนเลยแม่ค่าบัตร
หกร้อยพุ่นแล้ว
ฮะ
หกร้อยเรื่องเออ
หกร้อยโอ้โหโอ้ดิ้นดิ้นดิ้น
เออดินแห้งแค่เนาะ
ดิ้นแห้งโอ้ เดี๋ยวผมอันนี้ออกให้โอเค นี่ครับโอ้ แม่กาว่าจักโลแม่เนี่ย ยก
เฮ้ยสี่หาโลบ่ได้บ่หาโล
โอ้ยผมว่าเกินครับ
แม่นบ่
ครับอาจจะแข้งขางนะครับ โอเคเอา เด้อแม่
โอ้ เดี๋ยวไปใส่ถังก่อน
จะไปใช้ถังสิบ่นี่ไปไปผมสิตามไป โอ้คือไปมอแต่น้องมันสิดีดลงน้ำได้เลยโอ้
ดีลงน้ำสิ
มันสิดีดลงน้ำ โอ้
เครื่องรถ
ย่างมึงเด้เนาะย่างจิ้มมึงเด้เนาะคือสิเข้าท่า
มันดีนเก่งเด้
โอ้โอ้โอ้ เอาคุ้มครับคุ้ม
เอ๊ะ
โอ้ยจะเป็นตัวงามแห้ง
อืม
จะเอาซ่อนครับพี่น้อง เผาเสียบ จิ้มคมๆก็ถือเขาท่าไว้นั่นเลยเนาะ ขีดปลาคมๆใส่ถังพุ่นเดียวครับบัดนี้
อืม
ในถังมีปลายังไปครับเนี่ย
ได้ปลาตัวเดียวนี่ล่ะ
ตัวเดียวนี่ตีน้องเนี่ย
ก็ปลาตะเพียนตัวนึงเพิ่นขายเพิ่นแล้ว
โอ้ครับ อึบโอ้ ใส่น้ำแข็งไปครับ โอ้ขั้นนี้ละที่ผมไปซ่องเบิ่งอันปลา ปลาตองไง ครับพี่น้องโอ้ดินอยู่ผู้เดียวอ่ะนี่ เราบ่อยากออกกล้องเราดินไว้สั่นครับพี่น้อง ครับ
หวดนั่นก็ได้ปลาตองไงอยู่บ้านท่าแร่ได้สองตัว
ตาม ครับ นี่ครับไงเนี่ย หกเจ็ดโลครับพี่น้องโอ้โหดินแห้งเถอะ ขอโทษขอโทษขอโทษ อืมดินแห้งเถอะ โอ้แม่ที่เติมน้ำเตะ ครับผมขอบคุณครับแม่ที่ให้ถ่ายภาพครับผม ขอบคุณครับ